Holiday Thailand เป็นไงบ้าง
ดีใจมากเลยค่ะ คืองานมันยิ่งใหญ่มาก แล้วก็สมกับคำว่า Holiday จริงๆ ถ้าสมมติว่าใครผ่านไปผ่านมาแถวนี้หรือว่าตั้งใจมาเลยก็ได้สวยมากค่ะ
เมื่อกี้ได้มีโอกาสไปถ่ายรูปกับน้องหรือยัง
สุดๆ หนูถ่ายแล้วสวยมาก
อ่า
สวยจริง
เออสูง8 เมตรคือเรารู้สึกว่ามันแบบมันยังไงบ้างเห็นแล้วแบบมัน
มันเขาเรียกว่ามันใหญ่โตแล้วก็แบบตะการตาใช้คำนี้ใช่ค่ะ
อ่าอ่า เชิญชวนหน่อยมาวันที่
ก็
25ลูก
ฝากทุกคนนะคะ ถ้าใครสนใจก็มาได้เลยที่สนามหลวงค่ะ จัดวันนี้จนถึงวันที่ 25 พฤษภาคมเลย มากันเยอะๆนะคะ สวยมาก ไม่ว่าจะเป็นตอนกลางวันหรือตอนกลางคืนก็สวยเนาะใช่แม่
อ่า โอเค อ่ะ ถามถึงฟรีนด้วยค่ะไปงาน Met Gala
เป็นไงบ้าง
feedback ปังมากลูกทุกคนพูดถึง
โอ้ยขอบคุณมากเลยค่ะ ขอบคุณมากๆค่ะ
อ่า
ก็ดีใจค่ะ แล้วก็ตื่นเต้นด้วยเป็นเกียรติมากๆที่ได้เป็นนักแสดงตัวเล็กๆ จากประเทศไทยไปยืนตรงนั้น ก็จริง ๆต้อง บอกว่าฟรีนอะรวบรวมพลังของทุกคนเลย เพราะว่าได้รับทุกๆกำลังใจเลยที่อ่านตอนที่อยู่อเมริกา แล้วก็เพราะว่าการบินไปมัน secret มาก คือมันไม่สามารถแบบบอกล่วงหน้าหรืออะไรได้เลย แต่ว่าแบบไปตุ้ม Hi นิวยอร์กไปแล้ว <laughs> ใช่ก็เลยแบบว่าต้องขอบคุณทุกๆคนที่อยู่ด้วยกันตั้งแต่
อ่า
Hi New York แล้วก็จนถึงจบเลยตอนนี้ก็ยังมีคนแบบ
พูดถึง
feedback พูดถึงอยู่ก็ขอบคุณมากๆเลยค่ะ เห็นทุกอัน
เราติดอันดับด้วย
นาที ที่อยู่ในงานนะคะลูกตอนที่เดินความรู้สึกเป็นยังไงบ้างคะฟรีน
ความรู้สึกก็เหมือนแม่ส่งลูกไปโรงเรียนที่แบบเพราะว่าไม่มีใครไปกับหนูเลยหนูไปคนเดียว เหมือนเรากำลังขึ้นป.1หรือว่าม.1ใหม่อีกรอบหนึ่งแล้วก็โอเคมาเลยค่ะ ก็ตื่นเต้นแล้วก็รู้สึกว่า โอเค look at me
เออ
แบบวันนี้จะเป็นตัวเองในเวอร์ชันที่ดีที่สุด แล้วก็อยู่ตรงนั้นก็ต้อง the show must go ค่ะ เพราะว่าพี่ๆทุกคนคือแบบ special มากแล้วก็ มันเหมือนมัน it's real อ่ะ มันเหมือนไม่มีจริง แต่ว่ามันเป็นความจริงใช่
อ่าเรามีซ้อมมีอะไรหนักไปไหมก่อนไปมีการซ้อมยังไงบ้างไหมคะพี่ในการเดิน
ก็จริงๆก่อนไปคือฝึกภาษาอังกฤษเยอะเลยค่ะ ใช่เรียนภาษาอังกฤษแล้วก็ เพิ่ม power ในตัวเองแล้วว่าแบบว่าไปยืนตรงนั้นมันก็ต้องใช้ confidence ใช้หลาย ๆ อย่างเยอะขึ้นก็ ทั้งหัวใจทั้งร่างกายก็เตรียมพร้อมเพื่อ Met Gala เลย
มีกระทบไหล่คน
แล้วคือ อ่า
ดังไหมคะงานนี้
โอ้ ก็ มีบ้าง เพราะว่า อยู่ในนั้นคือมีแต่คนแบบ
ระดับโลก
ซูเปอร์สตาร์
ระดับโลกซูเปอร์สตาร์แล้วก็มันไม่สามารถใช้โทรศัพท์ได้ก็จริงก็ต้องก็
เออ
talking about จริงๆอะไรเงี้ยใช้ภาษาอังกฤษเยอะมีแต่ native ด้วย
เออ
ระดับโลกซุปตาร์กันหมดเลยค่ะ
ใครบ้างที่เราเห็นแล้วว้าวแบบต้องเดินไปคุยเรา FC
everyone
เอ
<laughs> จริงๆหนูนั่งอยู่ใน
อ
seat แล้วแบบ
เออ
my god แบบทุกคือมีความ
เออ
create มีเป็น iconic ของตัวเองทุกคนเลยใช่แต่ว่าแบบ อยู่ในนั้นก็ มีเดินไปทักพี่ลิซ่าอย่างเงี้ยใช่เพราะว่าตอนนั้นเหงาค่ะไม่รู้จะคุยกับใครเพราะว่าไปถึง
อ๋อ
seat คนแรกเลยก็เลยแบบเดินไปทักพี่ลิซ่าก็แบบชมพี่ลิซ่าว่า
เออ
you สวยมากเลยใช่พี่ลิซ่าก็แบบอ๋อคนไทยเหรอคะอย่างเงี้ยใช่ใช่
เออ เออ
แล้วคุยอะไรกันเยอะไหมคะวันนั้นกับลิซ่า
ก็ say hi พี่ลิซ่าแล้วก็บอกว่าพี่สวยมากเลยค่ะแล้วก็แบบไม่กลัวแล้วนะคะยินดีที่ได้เจอใช่ค่ะ
อ๋อก็คือเราประทับใจเลยใช่ไหมคะเจอลิซ่าก็คือน่ารัก
คือติดตามพี่ๆอยู่แล้วด้วยแล้วพอได้มีโอกาสก็แบบว่า say hi ใช่ค่ะ
ความภูมิใจมันยิ่งใหญ่ขนาดไหนคะคนไทยที่ไปยืนอยู่ตรงนั้น
ว้าว หนูว่ามันเป็นอะไรที่special มากๆคือฟรีนอะไปในนาม brand ambassador ของ Valentino ใช่ไหมคะก็ต้องแบบ present แบรนด์ด้วยแล้วก็ มันตื่นเต้นเพราะมากๆเพราะว่างานมันแบบค่อนข้างเขาเรียกว่าอะไรอะ special แล้วก็ เหมือนมันไม่ได้เกิดขึ้นง่ายๆกับเราใช่มันเหมือนแบบ ความฝันมัน เป็นจริงอะใช่ค่ะมันเป็นเรื่องจริง
อีกเรื่องหนึ่งคือฟรีนเป็นคนที่สร้างมูลค่าทางสื่อเป็นอันดับ4สูงสุดเป็นอันดับ 4ของงาน
ว้าว จริงๆขอบคุณแฟนคลับพี่ๆทุกคนเลยพี่ๆสื่อทุกๆทุกๆฉบับทุกๆสำนักเลยคือ เราเหมือนแบบว่าร่วมแรงร่วมใจแล้วก็ไปด้วยกันใช่ก็ต้องให้เครดิตทุกๆคนเลยค่ะที่อยู่ในการเดินทางครั้งนี้ของหนูมากๆ
เรียกว่าเป็นการไปที่ทำให้แบบ เขาเรียกอะไรอ่ะไปสร้างชื่อเสียงให้คนไทย
เออ
เยอะมากเหมือนกัน
โอ้ยขอบคุณค่ะขอบคุณมากๆค่ะยินดีมากค่ะ
ซึ่งหลายคนบอกว่าถ้าสวยจริงจะรอดกล้องเกตตี้ไง ซึ่งเรามันรูปเรามันปลื้มไงฟรี
อ่า
แม่ว่าไง
เออ
อ่
ไม่รู้ ก็ตามที่เห็นเลยก็
เออ
คงความแบบ confident มั่นใจ love yourself เลยตอนนั้นแบบว่า
อ่า
อ่า
มีกล้องแตกเออโอเคขอบคุณนะค
เออ โอเคขอบคุณค่ะ
แบบเพลงมันมากแม่
ะ
เอออย่าเต้นนะลูก
เออ ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ได้ได้ ได้สิ